อืมเบิ่งในจ้าหอย เบิ่งในค่ะ หลายคักหลายแน่ เคลื่อนว่าบักหอยอันลายไทยเนาะมึงมันอยู่น้ำฟัง พี่เต็มอยู่ ขวดเอาอยู่น้ำฟังหลายหลาย เดี๋ยวเพ่นสิพานไปเบิ่ง ไอ้น้อยหา
<laughs> นี่บ่หอยผัด
อันนี้บักหอยผัดหอยผัดเขาเจ้าอันพี่น้องเพิ่นก็สั่งอยู่เพิ่นอยากกินบักหอยผัด หอยผัดมันเป็นหอยจิบจี้ จิบจี้มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่หอยลายทงลายไทยเนาะเป็นหอยลายไทย มันบ่ได้หลายคืออยู่ฝั่งทางนั้นคันหลายก็คือฝั่งทางนั้นแต่ว่าทางนั้นมันสิมีลุนั่นน่ะตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไป ทางนี้มันสิมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เพราะว่ามันสิมีห่างๆ
อืมหอยใหญ่ตัวนี้
ใช่ อันนี้มันบ่ฮู้ว่าหอยอีหยังดอกนี่นี่ นี่พี่น้องฮู้บ่จ้านี่แต่ว่ามันก็เป็นคือลายผ้าไหมลายไทยแหมนี่แหม นี่ เนี่ยเป็นแบบนี้ล่ะ แต่ว่าเนื้อก็มันๆเด้ เนื้อแน่นๆ อากาศมื้อนี้ก็คือฝนสิตกนี่ดอกเนาะทางไหนฝนตกบ่เนาะนี่เนาะแต่มื้อนี้ครึ้มครึ้มหนาวหลายจนว่าน้อยบ่ถอดหมวกกันน็อก <laughs> บ่ถอดหมวกกันน็อกเลย ติน้ำฟังนี่นะ หอยลายไทยอยู่น้ำฟังน่ะก็หลายอยู่ไอ้น้อย นี่ตัวนี้หอยลายไทยบ้านหมู่เจ้าเอิ้นหอยอิหยังจ้านี่เบิ่งเบิ่ง นี่ เพิ่นเอิ้นหอยลายอันลายไทยนี่เบิ่งมันเป็นลาย ลายคือ ลายคือลายไทยนี่เนาะมันงาม แซ่บคือกัน โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อ หน่อยใด
ผลงาน
ของเพิ่นก็ได้แล้วล่ะเครื่องหม้อบ่ได้หลาย พอจะไปได้กิน <laughs> ข้อยก็บ่ได้หลายคือเจ้าเนาะเฮ็ดจั่งใด ส่วนหลายหลายแต่อันนั้นตัวเน่าเนาะหอยเน่า ติ มุมทางพี่นำแหน่เฮ้ย
เดี๋ยวไปสิวะ
บรรยากาศพู้น พู้น อยู่ในอั่นอันคลองพู้นมัน อยู่ในบึงค่ะว่าว่าบึงเนาะคันว่าคลองก็บ่แม่นคลองมันต้องน้อยน้อยอันนี้อยู่ในบึง อ่ะให้น้อยงุมมือแล้วบัดนี้เอามาตะแกรงมาข้อยถือให้บ่ อ่ะงุมมือเอา พอได้ไปกินอยู่เนาะพอไปผัดผัดก็แซ่บอ่อมก็แซ่บเด้อบักหอยนี่ เอางมงมคือได้ดีแท้ไอ้น้อยสู้งมบ่ได้แม่นบ่
บ่งมนี่ซื่อๆนี่ซื่อๆ
เออ
มันตื้นก็เลยลองงมเบิ่ง
รถรถเขาเจ้าอั่นออกมาหาหลายอยู่เดะ พู้นเขาเจ้าก็สิมาหาคือกัน อันนี้เราพากันมาหาแต่เช้าโพดมันก็เลยคนบ่ค่อยหลายปกตินี่ สวยกว่านี้นะคนหลายหลายหลาย มีบัวแดงนำต้อยน้อยพู้นบัวแดงทางพู้น
ลากยับไปพุ่นละ
เออนี่ยามมานำฝั่งนี่
หือ
เพิ่นเขาเจ้าสิลงหาคือกัน แม่นบ่ ดีอยู่แม่นบ่ หอยอั่นกาบนี่มันสิอั่นฝังอยู่ในขี้ตม ค่ะฝังในขี้ตมเด้อ
ใช่ล่ะ
เซาหาเอาโลด สวยๆนี่คนหลายโพดแหล้วนี่เขาเขาเจ้ามานั่ง มักนั่งเนาะมันได้บรรยากาศเดะป่าบัวป่าหยังกันพู้นน่ะ ทางหลังพู้นน่ะ เขาเจ้ามันมานั่ง อืมนี่จะเบิ่ง อันนี้หอยอั่น
หอยกาบ
กาบโบราณเราตัวนี้ อันนี้หอยกาบโบราณนี่
อืมหอย
ป๊า ดเบิ่งดู งุมมือเลยจ้ะเบิ่งนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หากินแบบธรรมชาติชีวิตบ้านนอกเราจั่งซี้ล่ะ มันก็พอได้อยากได้กินอยู่
เอาใส่นั่นแหละ
ใส่หม้อก่อน อุ๊ยอุ๊ยหลุดหลุดหลุดไอ้น้อยหลุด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  นี่นี่นี่จุดนี้เสียดายหน่วยใหญ่คัก ได้ขึ้นบ่
รู้จักแล้วผิวใส่แล้ว
ทางเอาแหน่
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก ดูปล่อยมันไป
โอ้ยเสียดาย
อืม
หน่วยใหญ่คัก ผู้หนึ่งมันงมยากอยู่ พู้นเขาเจ้าลงมาหาคือกันแหม
ฮะ
อือเขาเจ้ากำลังมาพู้นรถคันสีขาวๆอยู่ข้างฝั่งพู้น เขาจอดอยู่ฝั่งทางพู้น ฝั่งนี้น่ะหอยลายไทยหลาย
อืม ทำนี่แหละ โอ้โห
ไป ป๊าดทางนี้ เออได้หอย
นี่ตัวนี้มันมีแต่ตัวนี้เนาะอยู่
ไอ้ยะ มีแต่หอยโบราณนี่อยู่นี่
บ่บ่อันนี้บ่โบราณเออ
หอยกาบใหญ่เลยแม่นบ่
โบราณหมูหมูแดงตัว
ฮะ
โบราณมันแดงแดง
อันโบราณหมู่ใหญ่ๆแม่นบ่
อืมอันนี้มัน
อันนี้มันหอยกาบอิหยังบุ
มันอยู่
แต่ละสายพันธุ์เอิ้นบ่คือกันนี่แต่ละหมู่บ้านเอิ้นบ่คือกัน นี่เด้ข้อยเหยียบอยู่นี่นี่
เห็นบ่
เน่าบ่ ใส่เบิ่งเป็นดำๆนั่นน่ะเน่า
เน่าอยู่บ่เนาะ
เออเน่าเน่าเน่า เน่าแกะเบิ่งว่าบ่เชื่อข้อย นั่นเห็นน่ะเน่าอีหลี หอยเน่า หอยลายไทยนำฝั่งหลายหลาย หน่วยน้อยน้อยดอกหอยลายไทย บ่หลายคือแต่เก่าเนาะ แต่บ่หลายแต่เราก็อั่นหาเพราะว่าหน่วยมันใหญ่แรง ตัวมันสิอ้วนเลย ผู้ใดเห็นผู้ใดก็กินเขาก็ว่าแซ่บ คันหน่วยน้อยหลายมันก็เนื้อมันก็บ่มี นี่หม้องนี้หม้องนี้ภาษีเหยียบๆถูกอยู่ ป๊าด เน่าบ่
เป็นเน่า
หลายแต่หอยเน่าเด้อ
เป็นบ่เน่า
เออบ่เน่า ไปไปเท พอแล้ว กลับบ้านบัดนี้ ไปเทใส่อั่นถุงสิได้จัก ข่อยบ่ได้หลายส่ำเจ้าซ้ำ ข่อยบ่ได้หลายส่ำเจ้าซ้ำ เจ้าได้เกือบเต็มแต่ว่าของข่อยได้ครึ่ง ครึ่งหม้อ
มันนี่เป็นเมียแหละนะโอ้
<laughs> เอ้าก็ถือว่าโอเคอยู่เดะล่ะไอ้น้อย
ตายตาย
ถุงอันนั้นเด้อกระเป๋าเด้อน่ะมันสิเปียก นี่เด้ได้หน่วยงามอยู่เดะ เด้ สองหม้อพากันได้สองหม้อ เตรียมหอยใส่ถุงก่อน พากันได้บ่หลายดอกได้คนละอั่น ครึ่งหม้อไอ้น้อยได้หลายกว่าอั่นเพิ่นน้อยหนึ่งอยู่ ต่างเอาไปให้ น้องมาแต่กรุงเทพเขาได้กิน ขึ้นฝั่งกลับบ้านก่อนจ้าบัดนี้ คอยย่างได้อันเปลือกบักหอยหลายหลาย
พ่อกับแม่บอกให้เรียนสูงๆบ่อยากเรียน ไม่มีใครดึงเลย อุปกรณ์หากิน
ไปโอ้ยดอกคูณงามคัก แต่เก่าเพิ่นหาอยู่ฝั่งนั่นล่ะจ้านั่น หลายอีหลีอยู่ฝั่งนั่นแต่ว่ามันหันหน่วยบ่ใหญ่คือฝั่งนี้เนาะ มัดอุปกรณ์ก็นะเตรียมสิกลับบ้านแล้ว วันนี้บ่ได้เอารถไถพ่วงมา เสร็จไป
แดน
ตัวนั้นไปทางหน้าได้บ่
ไป
เอาอันนี้เข้าไปในนี่หมดเลยก็ได้ เอออันนั้นข่อยพายก็ได้เนาะ
ไป อันนี้เจ้าก็ถือเอาคือเก่าเจ้า
เออเออข่อยสิถือเอาคือเก่าน่ะ ไปจะกลับบ้านแล้วจ้าบัดนี้ สวัสดีค่ะ